เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆคะถัดมาเราก็จะมาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจ สองจุดสอง นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสาม ของหนังของหนังสือฟิสิกส์ ม.สี่ เล่มที่หนึ่งค่ะ โดยเราจะมาดูโจทย์ในข้อที่ห้ากันต่อเลยนะคะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์เนี่ยได้ถามว่า เพราะเหตุใดในการหาระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ สามารถนำค่าที่ได้มาบวกกันถึงแม้ว่า ในช่วงหลังการเคลื่อนที่จะมีการเคลื่อนที่กลับทิศทาง อ่า ในข้อนี้นะคะ น้องๆเนี่ยก็ต้องรู้จักเกี่ยวกับระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุก่อนถูกไหมคะ น้องๆจึงจะเข้าใจว่าทำไมถึงสามารถที่จะนำระยะทางทั้งหมดมาบวกกันได้เลย ถึงแม้จะมีการเคลื่อนที่กลับทิศทาง ถ้าใครยังจำได้นะคะ ระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ถูกไหมคะ อ่า ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ ก็คือเราจะสนใจเพียงแค่ขนาดอย่างเดียว โดยเราจะไม่สนใจทิศทางนั่นเองค่ะ ทันนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ระยะทางเนี่ย เราจะวัดจากความยาว ตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่ อ่า เป็นความยาวตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งจะคิดจากจุดเริ่มต้นหรือตำแหน่งเริ่มต้นนะคะ ไปยังตำแหน่งสุดท้าย ทันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคิดระยะทางทั้งหมดของการเคลื่อนที่เนี่ย เราก็สามารถที่จะนำความยาวที่เป็นตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่เนี่ย มาบวกกันหมดได้เลย เพราะว่าเราสนใจจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายเลยนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ ระยะทางเนี่ยก็เป็นปริมาณสเกลาร์ที่เราสนใจเพียงแค่ขนาดด้วย ไม่สนใจทิศทาง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามีการเคลื่อนที่กลับทิศทางเนี่ย ระยะทางการเคลื่อนที่ก็จะมีค่าที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น ก็คือเราไม่สนใจทิศทางนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้า อ่ะเดี๋ยวพี่ลองยกตัวอย่างเป็นรูปให้น้องๆเห็นชัดเจนขึ้นดีกว่า อ่ะถ้าสมมติเราดูเป็นรถหนึ่งคันเหมือนเดิมนะคะ เคลื่อนที่ไปทางนี้ แล้วก็เคลื่อนที่ไปสักพักนะคะ ก็มีการกลับทิศทางมาแบบนี้ โดยตรงนี้นะคะ คือจุดเริ่มต้น พี่ขอเขียนเป็น เอ็กซ์ ไอ เลยนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นจุดสุดท้าย พี่ขอเขียนเป็น เอ็กซ์ เอฟ ค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ ถ้าหากเราลองพิจารณาดูแล้วเนี่ย ถ้าหากเป็นระยะทาง น้องๆก็สามารถคิดระยะทางทั้งหมดที่รถเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นมายังจุดสุดท้ายตรงนี้ได้เลยถูกไหมคะ อ่า ถึงแม้ว่ามันจะมีการกลับทิศทาง ถึงแม้ว่าทิศทางตรง ตรงช่วงนี้นะคะ ทิศทางตรงช่วงนี้จะไม่เหมือนกับทิศทางตรงนี้ เพราะทิศทางตอนขาไปเนี่ยเป็นทิศทางที่ไปทางขวาตลอด แต่ทิศทางตอนกลับทิศทางตรงนี้เนี่ยเป็นทิศทางไปทางซ้ายถูกไหมคะ แต่เราจะไม่สนใจค่ะ เราจะไม่มีการนำมาลบกัน ถึงแม้มันจะกลับทิศทาง เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นปริมาณสเกลาร์ที่เราสนใจเพียงแค่ขนาดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราจะคิดระยะทางเนี่ย เราก็นำความยาวตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่มาบวกกันเลย โดยไม่สนใจว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาหรือไปทางอื่นนั่นเอง เราจะนำระยะทางทั้งหมดมาบวกกันเรื่อยๆ ระยะทางของเราจึงมีค่าเพิ่มขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะคะ โอเคนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ขอเขียนเป็นแนวคำตอบสำหรับข้อนี้ให้กับน้องๆนะคะ ว่าข้อนี้เราจะเขียนคำตอบได้ว่าอย่างไร ก็คือ ที่เราสามารถที่จะหาระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยสามารถนำค่าที่ได้เนี่ยมาบวกกันได้ ถึงแม้ว่าช่วงหลังจะมีการเคลื่อนที่กับทิศทาง เพราะว่า ระยะทางนะคะ เป็นปริมาณสเกลาร์ที่วัดตามเส้นทางการเคลื่อนที่จากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายดังนั้นนะคะ ถึงแม้มีการเคลื่อนที่กับทิศทาง ระยะทางการเคลื่อนที่จะมีค่าเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ จึงสามารถนำค่าระยะทางทั้งช่วงที่เคลื่อนที่ไปและช่วงที่เคลื่อนที่กลับทิศทางมาบวกกันได้ค่ะ อ่า จึงสามารถ นำค่า ระยะทาง ทั้งช่วงที่เคลื่อนที่ไป และช่วงที่เคลื่อนที่กลับทิศทาง และ ช่วง ที่เคลื่อนที่ กลับทิศทาง มาบวกกันได้ค่ะ อ่า โอเคนะคะ จากตรงนี้เนี่ยน้องๆก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วเนาะ ว่าทำไมเรา จึงสามารถที่จะนำระยะทางทั้งหมดมาบวกกันได้เลยนั่นเอง โอเค งั้นก่อนไปข้อถัดไปค่ะ เรามาสรุปกันสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือจากที่เราทราบกันแล้วนะคะว่า ระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ถูกไหมคะ ซึ่งเราจะสนใจเพียงแค่ขนาด และ เวลาเราคิดระยะทางเนี่ย เราจะคิดเป็นความยาวตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่เลยนั่นเองค่ะ โดยจะคิดจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายนั่นเองค่ะ โอเคนะ ซึ่ง ถ้าหากว่าพี่มองรถคันนี้นะคะ เราจะเห็นว่ารถเนี่ยมีการเคลื่อนที่กับทิศทางถูกไหมคะ โดยจุดนี้เป็นจุดหรือตำแหน่งเริ่มต้น ขออภัยค่ะน้องๆ พี่เพิ่งเห็นว่าตรงนี้พี่เขียนผิดนิดนึงนะคะ อ่า ตรงนี้ขอแก้มาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสุดท้าย โอเคนะ น้องๆคนไหนที่จดไปแล้วรบกวนแก้ตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งกลับรถเฉยๆ แต่ว่าถ้าตำแหน่งสุดท้ายจะเป็นตำแหน่งที่รถหยุดคืออยู่ตรงนี้นะคะ โอเค อ่ะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเริ่มต้น ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสุดท้ายที่รถหยุด เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราจะคิดความยาว หรือคิดระยะทางการเคลื่อนที่ เราก็ต้องคิดตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่เลยนั่นเอง ก็คือจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้าย โดยที่เราไม่สนใจว่าตรงจุดนี้มีการกลับทิศทาง แต่เราสนใจระยะทางจริงๆที่รถเคลื่อนที่ได้นั่นเอง นึกถึงเวลาที่คุณพ่อหรือคุณแม่ของน้องขับรถ แล้วก็มีการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่ากลับรถกลับมาที่บ้าน สุดท้ายเนี่ยตรงหน้าปัดรถเนี่ยก็จะบอกระยะทางการเคลื่อนที่ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ก็คือไม่ว่าจะมีทิศทางยังไง ตรงหน้าปัดรถตรงนั้นนะคะ ตรงมิเตอร์ตรงนั้นก็จะขึ้นแสดงเป็นระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดนั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในข้อนี้นะคะ ก็สามารถตอบคำถามที่ว่าเพราะเหตุใดในการเคลื่อนที่นะคะ การหาระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ สามารถนำค่าที่ได้มาบวกกันได้เลย ถึงแม้ว่าในช่วงหลังการเคลื่อนที่จะมีการเคลื่อนที่กับทิศทางค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่านะคะ เพราะระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ ตรงนี้พี่ย้ำเลยนะ อย่าไปสับสนกับการกระจัดนะคะ เพราะระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ ที่วัดตามเส้นทางการเคลื่อนที่จากตำแหน่งเริ่มต้น ไปยังตำแหน่งสุดท้าย ดังนั้นนะคะ ถึงแม้ว่ามีการเคลื่อนที่กลับทิศทาง ระยะทางการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะมีค่าที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นนั่นเองค่ะ เพราะเราบวกระยะทางไปเรื่อยๆ เหมือนหน้าปัดรถตามที่พี่ได้อธิบายไปนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงสามารถนำค่าระยะทางทั้งช่วงที่มีการเคลื่อนที่ไป และช่วงที่มีการเคลื่อนที่กับทิศทางนะคะ มาบวกกันได้เลยนั่นเองค่ะ โอเคนะ นำมาบวกกันได้เลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็ตอบประมาณนี้นั่นเองนะคะ โอเคนะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม